เอาเลยครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ map A One Piece Game และใช่ครับตามปกคลิปเลยครับ ในคลิปนี้ผมจะมา spoil อัปเดตหน้านะครับ นั่นก็คือมินิอัปเดตฟูจิโทระนั่นเองนะครับ จะมีอะไรเข้ามาบ้าง สามารถรับชมได้หลังจากคุณผู้ชมดื่มด่ำกับโฆษณาอันยาวนานนะครับสำหรับคุณผู้ชมคนไหนต้องการเติม Robux ราคาโคตรแจ่มมาทางนี้เลยสโมกบัคร้านบริการรับเติม Robux สูงสุดถึง rate สิบ บริการ gift item ทุก map และฟาร์มเวลราคาถูก แถมยังมีจำหน่าย ไอ ดี ไก่ตันและกล่องสุ่มไก่ตันอีกด้วย อุดหนุนลิงก์ด้านล่างเลยนะจ๊ะ สำหรับอัปเดตหน้าที่จะเพิ่มเข้ามานะครับ ผล Gravity นะครับ ดาบของฟูจิโทระรวมถึงระบบกิลนะครับ ที่น่าจะเพิ่มจำนวนคนได้มากกว่าเดิมนะครับ น่าจะมีประมาณนี้สำหรับดาบของฟูจิโทระนะครับ รูปร่างหน้าตาดาบโคตรเท่นะครับ บอกตามตรงผมอยากได้มากๆนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าจะมาในรูปแบบของการลง raid dungeon หรือเปล่า หรือจะมาแบบการฆ่าบอสตามปกติใน map นะครับ ขอให้มันมาแบบฆ่าบอสปกติแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมเองโคตรเหนื่อยนะครับกับการลง raid dungeon แล้วก็สำหรับ skill นะครับผมจะเปิดให้ดูแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นคลิปที่อยู่ใน Discord Official นะครับ เหมือนเขาจะเผยมาแค่ skill เดียวนะครับผม อันนี้ก็เป็นผล Gravity นะครับเขาก็บินให้ดูด้วยนะ แล้วก็ skill ที่เขาโชว์มาครับ เป็นแค่ skill ที่สองนะครับ skill แรกที่ชื่อว่าโมโกะเขาไม่ได้เผยออกมานะครับ skill ที่ สอง คือเท่มากครับ damage ก็น่าจะแรงนะครับ เป็นการ dash ไปด้านหน้า รวมถึงสร้าง damage ไว้ด้านหลังด้วยนะครับ คือเท่มากเอาตามตรงแค่รูปร่างหน้าตาดาบก็อยากได้แล้วนะครับ คือเท่เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนผล Gravity นะครับ เรื่อง skill เนี่ยจะมีถึง สี่ skill ด้วยกันนะครับสำหรับ skill แรกก็จะเป็นการปล่อยพลังออกมารอบๆนะครับ skill นี้น่าจะขาตายนะครับ ถ้ายืนนิ่งๆอย่างนี้บอกเลยว่ามีตุยกลางดงมอนแน่นอนนะครับ แต่ว่าก็เท่ดีครับ skill ที่สองนะครับจะชื่อว่า skill Gravity Flight นะครับเป็นการบินนั่นเองครับ เป็นการขี่อุกกาบาตบินแบบหืมโคตรอยากได้ มันไม่ได้แบบบินเฉยๆไง มันมีอุกกาบาตแบบล้อมรอบด้วยนะครับ คือดูดีมากครับสำหรับ skill ที่สามนะครับจะชื่อว่า Meteor Strike นะครับเป็น skill เรียกอุกกาบาตจากบนท้องฟ้าลงมานะครับเป็นลูกที่ใหญ่มากๆครับ damage น่าจะหลายช็อตหลายฮิตนะครับดูดูแล้วนะ น่าจะใช้ในการฟาร์มได้ดีแน่นอนนะครับ skill สุดท้ายนะครับจะชื่อว่า Meteor Shower นะครับเป็นการเรียกฝนอุกกาบาตลงมานะครับน่าจะทำ damage ห้ารอบ ห้าฮิตนะครับน่าจะแรงพอสมควรนะ skill นี้น่าจะใช้ในการฟาร์มได้ดีนะครับเพราะว่ามันลอยตัวขึ้นไปด้วยนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับอัปเดตหน้านะใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกันกดไลค์ด้วย ถ้าชอบมากๆ ฝากกันกด Subscribe ด้วยก็จะขอบคุณมากๆ ไปแล้วจู้ไปเลยครับ